ได้ร่มเย็นเป็นสุขศรี พระมุ่งมั่นบำเพ็ญพระกรณี ในทุกที่แม้ลำบากยากเพียงไร ทรงสละความสุขทั้งชีวิต ยอมอุทิศเพื่อประชาจะหาไหน นี่แหละคือล้นเกล้าของชาวไทย เราคนไทยมาร่วมกันสดุดี
พี่น้องเอ๋ย ปานฟ้าปีนแผ่นดินไหว ปานฟ้าฟาดลงกลางใจ ชาวไทยใด ให้ห้ำห่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ ยนอ โอ้ยละแม่ ของไทยเอ๋ย โอ้นอมาเสียใจแท้นอเจ้า น้ำตาหลังลิ้นไหล น้ำตาหลังลิ้นไหล ทั้งแผ่นดินผู้ไทย ได้ หำหอนโอยห้อง แสนอาวรณ์อะไรเจ้า แม่ของเฮาเสด็จหลวงพระพันปีจากแล้วดวงแก้วที่ผ่องใส เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้นอเลี้ยวบังแท้พื้นผาพื้นแทว่าสังมามน นาคใดคือกะหง นาคหัวซ่องกะหง นำเจ้าผู้แม่หลวง เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้นอไผสิมายามเยี่ยม ยามเยี่ยมของการของแม่ ศิลปาชีพแม่ก็ไว้ ให้สิได้มาต่อเติม นั่นแล้ว เจ้าเอ๋ย โอ้นอคือถึงข้าวแต่กี้ผู้ไทยอยู่ลุ่มภูพานอยู่ดินแดนกันดาร บ่หุงเฮืองปานนี้ บาลามีพระองค์เจ้า พระองค์เจ้าแม่ของเฮาเสด็จผ่านเป็นตำนานได้เว้า เป็นตำนานได้เว้า แต่ว่าเจ้าได้ก้าวผ่านเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้นอพระองค์ทรงพื้นผ้า แค่ว่าเอามาห่ม เสด็จไป ทั่วแคว้นเสด็จไปทั่วแหล่งลา อเมริกานั้น กะห่มไป เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้นอเจ้าผู้ไทยเฮานี้ได้มีอยู่มีกิน ถ้าแค่ว่ากาลสินธุ์ได้ส่งเสริมมีรายได้ ความทุกข์หายมาไล่สิ้นพื้นแผ่นดินเขียวขจี พาแพรว่าเฮานี้ โอ้นอ โอ้นอเจ้าผู้ไทยเฮานี้ได้มีอยู่มีกิน ผ้าแพรว่ากาลสินธุ์ได้ส่งขายมีรายได้ ท่านเอ๋ย โอ้นอ ยโอ้ย ละแม่ของไทยเอ้ย โอ้นอสำนึกในพระคุณเจ้า พระพันปีแก้วลำคา ทรงเสด็จสู่สันฟ้า ทรงเสด็จสู่สันฟ้า ที่ม่านแก้วทิพย์สวรรค์ แม่เอ๋ย เจ้าเอ๋ย
สู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ถ้าสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระพุทธเจ้า ชาวผู้ไทยบ้านโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธิ์ พร้อมพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า